โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่มาร์ค คุง Channel นะวันนี้ครับผมก็จะมารีวิว Texture Pack นะครับ ก็ไปตามนี้เลย ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนแอปอ่านหน้าจอนะฮะ เป็นแอปนี้เลยนะฮะ โอเค เพราะแอปนั้นแม่งโคตร lag เลยฮะ อันนี้พอเบา lag มาหน่อย ตอนนั้นนี่เครียดเลย นะฮะ นี่ฮะ ที่ผมตอนนั้นนะคลิปนั้นนะที่ผมบอกว่าจะมารีวิว texture pack นี้ในแบบตอนนั้นที่ผมอัดคลิป โทรศัพท์ iPhone ใช้ได้จริงนะฮะ iPhone หกนะฮะใช้ได้จริงนะที่ผมบอกว่าจะมารีวิว texture pack เนี้ยเนี้ยดาบก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ดาบเหล็ก ดาบหินนะฮะประมาณนี้ เรียงมาเลยเล็กไปหน่อยนะผมชอบ ดาบทองอันนี้เมื่อกี้ดาบไม้นะโอเค นี่เป็นในส่วนของแร่นะฮะก็จะดัดแปลงนะฮะ ให้เหมือนจริงหมดนะ โอเค นี่เลยฮะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ในส่วนของเกาะ จะใส่ให้อย่างเดียวนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นประมาณนี้ เนาะ โอเค ไปดูส่วนต่อไปนะ เนี่ย เตียงดัดแปลงนะฮะอันนี้น่าจะดัดแปลงนิดนึงอันนี้ดัดแปลงดัดแปลงดัดแปลงหมดเลยฮะ โอเคเรามาดูส่วนของ Critical นะฮะ เอ็น พี ซี ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูการ Critical นะครับ นี่ ฟันไม่โดนนะโอเค มาได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมยกคันยกขึ้นแป๊บหนึ่งนะโอเค เนี่ยก็จะเป็นพวกนี้ นะฮะ ส่วนต่อไป นี่คือเพชรนะครับเป็นรูปหน้าคนนะ เหมือนยาอะไรกะอเบะเลยนะนี่ก็ทอง นะแอมเมอรัลนะครับอันนั้นเหล็กตรงนั้นนะ น้ำก็จะเป็นประมาณนี้ ลาวานะครับ โอเค อันนี้ในส่วนของเลเวลนะครับ ผมไม่อยากไปนะ ผมจะ game mode ให้ดูนะครับ แล้วผมจะปาให้ดูนะ อันนี้ปาไม่ได้นะนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ ครับ G A M E M O D E โอเค game mode หนึ่งอ่ะ เนี่ยมันก็เป็นรูปดาวนะเป็นรูปดาวหมดทุกอันเลยนะฮะ โอเคแล้วสมมติทับ game mode ศูนย์นะ โอ้ยชิตโอ้ยชิต นะศูนย์นะโอเค ในส่วนของเลเวลนะปลาเป็นอย่างนี้นี่เป็นดาวนะ Ender Pearl Ender Eye นะฮะผมจะไม่หยิบมารีวิวนะครับในตรงนี้ผมจะไม่หยิบมา มันจะเป็นวงกลมอย่างนี้ ปาได้หมดนะ โอ้ลิชิตโอลิชิต โอลิชิตโอลิชิตนะโอเค ส่วนของ อ่านี่เลย Flint and Steel นะ ชึบ ชึบอ่าเวลาโดนไฟก็บังหน้านิดนึงนะไม่เป็นไร โอเค ดับแบบ ถามว่า map map ได้มาจากไหนฮะสร้างเองฮะมันไม่มีให้โหลดแน่นอนนะ โอเค มารีวิวส่วนของธนูเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะรีวิว อ่ะ นี่เลยผมทำคล้ายๆพี่ซีนะตรงนี้นะ ไม่คล้ายอะเหมือนเลย ยังไม่โดนนะนี่ฮะมันก็จะเป็นรูปดาวเหมือนกันนะนี่ตายเป็นหนึ่งตัวนะ นี่ฮะ โอเค ถ้าใครชอบ texture pack นี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอาเอามารีวิวอีกแน่นอน สำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครชอบนะกดไลค์กดแชร์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ อัดสี่นาทีนะครับโอเคไปเลย